ท่านทุกท่านนะครับได้ มา แนะนำนะครับให้เพิ่มเติมรายละเอียดว่า เรื่องไหนที่ท่านอยากเรียนเช่นการตีคอร์ดอย่างเงี้ยตีคอร์ดจุดไหนยังไม่ได้ บางคนตีคอร์ดแล้วเกิดจุดบอดก็คือกดคอร์ดทาบยังไม่ได้นะครับหรือเสียงยังไม่ออกนะครับเสียงยังไม่ออกเช่นเราตีคอร์ด บางคน เสียงยังกดบอร์ดอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็บอกว่าอยากให้สอนเรื่องการดีดยังไงไม่ให้บอร์ดเงี้ยนะก็ได้มันเช่นกันนะครับหรือว่าท่านไหนที่กำลังฝึกคอร์ดทาบอยู่ อยากให้สอนเรื่องคอร์ดทาบนะครับ ความโน้ตอธิบายหรือโน้ตประกอบอย่างเงี้ยครูตั๋วก็จะทำให้นะครับเป็นซีรีส์เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปนะครับอาจจะเรื่องนี้ สมมติคอร์ดทาบเนี่ยมันไม่ยาวเนาะครูตั๋วก็จะไปทำตัดเป็นตอนเป็นตอนสักสามตอนหรือห้าตอนอย่างเงี้ยมันไม่ยาวเนาะเช่นคอร์ดทาบแบบ major คอร์ดทาบ minor นะครับคอร์ดทาบแบบ minor root สายห้านะครับ major นะครับ root สายห้าอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นทำเป็นรูปแบบที่ เขาเรียกว่า บอกรายละเอียดแบบชัดเจนนะครับจะทำให้เป็นเป็นตอนเป็นตอนไปเช่นสมมุติว่า วันนี้เราเรียนเรื่อง คอร์ดทาบเราก็จะลงเรื่องคอร์ดทาบให้ทั้งหนึ่ง สอง สามไปเลยต่อกันนะครับสมมติ ขอต่อไปเรื่องสเกลยังไม่นิ้วนิ้วยังไม่คล่องนะครับ หรือว่าอ่าอยากให้สอน C major ในหลาย pattern นะครับ pattern แรก นะครับ pattern สอง pattern สาม นะครับหรือว่าจะเป็น pentatonic นะ บู นะครับหรือว่าอาจจะเป็นอะไรอีกอะเรื่องคอร์ดนะ นะครับ นะครับตั้งคอร์ดในบรรทัดห้าเส้นหรือว่าจะเป็น Cycle of Fifths นะครับคอร์ดอ่าหรือว่าจะเป็นแบบการ improvise นะครับแล้วก็หรือว่าจะเป็นสามคอร์ดซอดแจ้งอ่ะ ที่เพิ่มเติมให้นะครับก็แนะนำกันมาได้นะครับอ่าท่านเริ่มคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่าเช่นวันนี้นะครับคุณตั๋วก็ได้รับอ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า feedback นะครับจากท่านที่เรียนกีตาร์และในช่องของตั๋วไปนะครับเป็นคอร์สผู้สูงวัยเนาะเขาบอกว่านะครับเล่นคอร์ดยังไม่คล่องนะครับคอร์ดในลักษณะของคอร์ดทาบยังไม่คล่องนะครับ เช่นเพลงนี้มีคอร์ด A คอร์ด E เนี่ยก็จะมา E มา F sharp อย่างเงี้ยนะครับเล่นยังไม่ได้หรือว่าเล่นยังไม่ถนัดนะครับคุณตั๋วก็จะเติมให้เนาะท่านไหนที่ หรือว่าท่านจะอาจจะระบุเป็นเพลงมาก็ได้อะ เช่นครูตั๋วสอนเพลงนี้หน่อย นะครับผมเล่นเวลาเชื่อมคอร์ด A มาหา C sharp อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับครูตั๋วมี trick ดีๆไหมนะครับหรือว่าจะเป็นหลักการเก้าเช่นนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับหรือว่าจะเป็นการเกาแบบ อ่าตัวที่นะครับ หรือว่าจะเป็นเพลง นะครับแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าท่านจะอยากให้ฝึก เรื่อง fingerstyle นะครับเบื้องต้นนะครับ นะครับหรือว่าอาจจะเป็นสอนเป็นเพลงนะครับเช่น อ่าแบบนี้นะครับ ก็แนะนำมาได้เลยนะครับแนะนำมาได้เลยอ่า หรือว่าท่านใดอยากให้ครูตั๋วเพิ่มเติมจุดไหนนะครับทฤษฎีดนตรีนะครับเช่นอ่านโน้ตจะไม่คล่องอย่างเงี้ยเนาะท่านก็อาจจะให้รายละเอียดครูตั๋วว่าเอ้ยครูตั๋วได้สอนนะครับการฝึกอ่านโน้ตแบบกีตาร์คลาสสิกหน่อยหรือว่าฝึกอ่านโน้ตในคอกีตาร์นะครับเช่นอ่าตัวนี้ตัว C อ่าหรือว่า power chord อ่าแบบนี้นะครับยังเล่นไม่คล่อง G อ่านะครับหรือว่าจะเป็น อ่า ลักษณะที่เป็นการฝึกโซโล่นะครับเช่น หมอลำซิ่งเนาะหมอลำซิ่ง หรือว่าการ by heart หมอลำนะครับ อ่า แบบนี้หรือว่าสอนแกะเพลงลูกทุ่งอย่างเงี้ยหรือสอนแกะเพลงก็ได้นะครับแล้วก็พิมพ์มานะครับแล้วก็ให้รายละเอียดแล้วกัน นะครับตอนนี้นะครับหรือว่าท่านไหนที่ไม่มั่นใจในการฝึกเพลงเช่นเพลงมีลักษณะการ อ่าตีคอร์ดยังไม่คล่องเงี้ย หรือว่าคอร์ดยังไม่เพราะอย่างเงี้ยครูตัวขออนุญาตนิดนึงเนาะ พอดี กีตาร์ตัวนี้เพิ่งเอาออกมาจากกระเป๋านะครับไม่เล่น สักสักเกือบหลายอาทิตย์แล้วล่ะ นะครับสายก็จะน่าจะหมดอายุแล้ว ครูตัวก็สั่งมานะครับ แต่ยังไม่ได้มีเวลาเปลี่ยนเนาะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆกับการทำวงโยนะครับ แล้วก็ทำเป็นวงกองยาวอยู่ตอนนี้ก็ มีงานเข้ามาเรื่อยๆงานแห่เทียนพรรษาอย่างเงี้ยนะครับ งานกีฬาสีบ้างนะครับก็เด็กก็เยอะครับช่วงนี้นะครับปีนี้ก็เกือบร้อยกว่าคนเนาะ นะครับ เกือบร้อยกว่าคนนะครับ ที่ครูตัวดูแลอยู่นะครับถามว่าเยอะไหมก็เยอะพอสมควรนะครับ เยอะมากเลยแหละนะครับเยอะเยอะอยู่ในเกณฑ์ที่เติบโตนะครับแล้วก็มี การซ้อมฝึกซ้อมเสาร์อาทิตย์อีกช่วงวันหยุดอีกนะครับก็ กินเวลานะครับการเรียนการสอนออนไลน์ไปเยอะพอสมควรนะครับปีนี้นะครับครูตัวก็ ต้องขอกราบขออภัยนิดนึงนะครับบางทีก็ ตาเตรียมอะไรให้ไม่ทันนะครับโดยเฉพาะรายกลุ่มที่ครูตัวดูแลตอนนี้ก็ไม่ได้เข้าไปดูเป็นหลายอาทิตย์แล้วเกือบเดือนแล้วมั้งนะครับที่ไม่ได้ไปอัปเดตข้อมูลให้ นะครับได้แต่ส่งโน้ตให้ได้แต่ส่งความรู้เป็นองค์ประกอบเก่าๆให้แต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตเรื่องใหม่ๆเลยนะครับอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในรายกลุ่มเดียว อาทิตย์นี้นะครับทุกอย่างน่าจะลงตัวทั้งหมดนะครับทั้งการ ประเมินนะครับทั้งการอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณตัวก็จะพยายามเคลียร์ให้หมดเนาะ แล้วก็จะมาเพิ่มเติมรายละเอียดให้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับให้ทุกท่านคอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์นี้ว่าอยากเรียนอะไรนะครับอยากเรียนรูปแบบไหนนะครับหรือว่าอยากเรียนเพลงอะไรหรือว่าอยากเรียนสิ่งที่มัน จะทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นนะครับในทางหลักการทฤษฎีดนตรีการอ่านโน้ตนะครับการอ่านคอร์ดการอ่านแท็บการอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเทคนิคกีตาร์นะครับอันไหนที่ครูตัวสอนได้ครูตัวก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับอันนี้ที่ยังติดขัดบกพร่องก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้เนาะ อันนี้ก็เอาไว้เพียงคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับท่านไหนมี ข้อมูลนะครับที่อยากให้ครูตัวได้จัดทำนะครับเป็นคลิปเป็นหนังสือเป็นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับ อืม พยายามจะแกะเพลงนี้นะครับ อ่าคอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ในครูตัวก็วันนี้จะมารับข้อมูลนะครับเอกสารทั้งหมดแล้วก็ ข้อความอะไรนะครับแล้วก็ครูตัวจะไปเตรียมการสอนนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับแล้วก็เดือนหน้าเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวครูตัวจะอัดอ่า องค์ความรู้ของผู้สูงวัยนะครับเรียนเล่นกีตาร์ตั้งแต่เบสิกพื้นฐานนะครับจนถึงการหลักการอ่านโน้ตแล้วก็การเล่นเพลงเนาะ พรุ่งนี้ก็จะไปอัดเพิ่มเติมให้แล้วก็ทยอยลงให้ในเดือนนี้ทั้งหมดนะครับ วันละสองคลิปสามคลิปอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะสำหรับองค์ความรู้ที่ ถามว่าทุกคนสามารถเรียนได้ไหมทุกคนก็สามารถเรียนได้นะครับไม่จำเป็นต้อง ไปจับกันตัวเองว่าอ่า ผมมือใหม่นะครับผมเป็นเด็กผมอะไรนะครับความรู้ที่เป็นการเรียนแบบกีตาร์หรือว่าความรู้ที่เป็นรักษาดนตรีสากลมันสามารถ เรียนรู้ได้ทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วนะครับซึ่ง มันจะขึ้นอยู่กับคนอ่าเอามาสอนนะครับแล้วก็เราไปใช้งานด้วยว่าเราจะใช้ในเลเวลไหนหรือว่าเราควรรู้อะไรบ้างนะครับในเพลงเพลงนั้นหรือว่าเราจะเริ่มทักษะที่มัน อาศัยหลักการหลักการทฤษฎีดนตรีเลยไปเลยก็ได้หรือว่าท่านไหนที่ เล่นมาแล้วอ่านโน้ตบอกเลยก็สามารถต่อยอดได้เช่นเดียวกันนะครับความรู้ที่นี้ก็เป็นความรู้แบบ โอเพนนะครับไม่ได้เปิดปิดกั้นอะไรนะครับท่านผู้สูงวัยก็ดูได้ ท่านผู้เป็นวัยเด็กก็ดูได้นะครับผู้หญิงสุภาพสตรีหรือว่า ครูผู้สอนหรือว่าท่านไหนที่เอาจะไปสอนเด็กๆหรือว่าลูกศิษย์ของท่านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะหนักหนักแขนนะครับช่วงนี้ นะครับเพราะว่า ไปสอนครูตั๋วตอนนี้ก็ทำวงเป็นวงรถแห่อยู่นะเป็นสอนพิณนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ก็ วัน ช่วงกลางวันที่ผ่านมาก็ ซ้อมวงนะครับเป็นรถแห่เนาะง่ายๆนะเป็นแห่เป็นแบบรูปแบบการรำการเซิ้งนะครับการแสดงของภาคอีสานเนาะซึ่งเป็นแห่ต้นเทียนก็ตัวนี้รู้สึกปวดๆตรงนี้อยู่นะ พอดีมันซ้อมซ้อมนานนี่แหละนะครับทั้งสอนกองยาวด้วยเนาะรายละเอียดมันก็ มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับสอนแบบโอ้ เรียกว่า แบบทุกรูปแบบเลยนะครับทั้งดนตรีไทยทั้งดนตรีอีสานนะครับแล้วก็ดนตรีสากลนะครับเครื่องก็เยอะนะครับช่วงนี้ หลังจากได้ซื้อเครื่องใหม่มานะครับวงโยก็หลายเครื่องเป็นห้าสิบเครื่องนะครับ อ่า อ่านะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็ให้รายละเอียดกันเข้ามาแล้วกันอยากให้ครูตั๋วได้ฝึกได้สอนอะไรอันไหนช่วงไหนนะครับ อ่า